มาท่านผู้ชมมามามาวันนี้ห้องไฮไลท์นะครับ ใครจะเล่นห้องไฮไลท์ก็เข้ามานะครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปอยู่กับธันวานะครับ วันก่อนพี่โอนะโมไปแกล้งผมนะครับ วันนี้ผมก็จะไปแกล้งกันนะครับ ด้วยจะไปอัดตัวพี่โอนะโมนะครับ นี่นะครับ รางวัลที่ผมไปชิงแชมป์มาจากวงการไฮไลท์ฟรีไฟนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปบุกเลยนะครับ ตอนนี้พี่โอกำลังไลฟ์อยู่นะครับ ผมเนี่ยใส่เสื้อโอนะโมมาด้วยนะครับเพราะผมแพ้นะผมจะเผาเสื้อทิ้งแน่นะครับ ไปกันเลยนะครับ
โอเคแล้วท่านผู้ชมวันนี้ก็ห้องไฮไลท์นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับห้องไฮไลท์โอนาโมนะใส่ปกเคลลี่ด้วยนะครับ
แก้มือหน่อยดิครับ
เอ้ย
คุณกล้าหรือเปล่าฮะ
ใครอ่ะ
คุณกล้าหรือเปล่าครับ ตอนนั้นคุณแกล้งผมนะครับ
ผม stream เกมอยู่
ผมไม่เชื่อครับ
เอาหนวดผมหายไปอยู่กับคุณ
คุณแกล้งเหรอครับ คุณแกล้งผมเหรอครับ
ผมไม่ได้แกล้ง โอ
ไม่เชื่อครับ
้
คุณมาหนึ่งหนึ่งกับผมหน่อยไหมครับ คุณกล้าหรือเปล่า เอาไหมครับ
คือตอนนี้ผม live stream อยู่ อ่ะคุณอยากได้อยากโดนใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ มามาเข้ามาในนั่งนั่งในห้องเลย
ได้ครับ
มามา โอ้โห ดีจริงๆเลยประเทศไทยตอนนี้ผมกำลังนั่งไลฟ์อยู่นะครับท่านผู้ชมก็ น้องผมมันไม่ยอมผมลงคลิปไปคุณนุ๊กก็น่าจะเห็นนะครับที่ลงไปแล้วใครยังไม่ไปดูก็อย่าลืมไปดูนะครับลงไว้ให้แล้ว ตอนนี้ มันจะมาแก้ คือผมไปแกล้งแล้วไม่พอใจคือจะมาแก้นะครับ ผมนั่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็จะเล่นกลางไลฟ์เลย โอเค ผมออกก่อนแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้มาน้องเขาก็เชิญมาที่เรียบร้อยครับธันวาตั้งชื่อเอ็กผมแต่จะมาตบผมมันไม่ใช่เรื่องอะเด คุณไหวหรือเปล่า
ไว้เถอะครับ
รอบนี้ผมไม่ออมมือให้นะเพราะว่าคุณรู้ว่าเป็นผม
ครับ
จริงจังนะ
จริงจังครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็สร้างห้องเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมคนที่อยู่ในไลฟ์ก็เป็นสักขีพยานนะครับ คือไม่ได้เตรียมนะคือเอาจริง
ครับ
คุณไหวใช่ไหมคุณ
ผมไหวครับอยู่แล้วครับ
คุณ โอ้ คุณมีความมั่นใจมาจากไหนอ่ะ
มั่นใจมาจากอาจารย์ผมอะครับ
คือ คือคุณแบบเด็กตึงที่สุดในป .สี่ ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่ากดเลย โอเคท่านผู้ชมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะ ตบไอเด็กคนนี้เลยหัวคว่ำเลย มา มาดิครับน้อง แดง แดง
First blood.
เราเรียกผมอ่อนนะครับ
<laughs>
ผมอ่อนให้เฉยๆ
เอ้า
ผมอ่อนให้เฉยๆครับ
คือคนดูก็น่าจะรู้แล้วครับว่าใครจะชนะ นะครับ คนดูก็รู้ว่าใครจะชนะ โยกขวาดาว แดง แดง
กูมาดิวะ
เฮ้ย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 
มาดิวะ
โอ้โห เฮ้ยเบาได้เบานะ stream อยู่นะเบาได้เบาคืออ่อยให้ผมหน่อยก็ได้ คุณเอาจริงเลยนะ
จริงเลยครับ
เฮ้ย คนดูครับผมโดนนำมาหนึ่งหนึ่งแล้ว ได้ ได้ดิอย่างเงี้ย ได้ดิอย่างเงี้ยคือคุณเอาจริงเลยใช่ไหม
จริงเลยครับ
ผมก็เอาจริงเหมือนกันนะงั้นน่ะ โยกขวาดาว แดง
อะไรวะ
<laughs> มาดิ ร้องไห้ทำไมครับ
ไม่ร้องไห้ครับ
ร้องไห้ทำไม
ผมไม่ได้ร้องครับ
ผมแค่เอาจริงนิดหน่อยอ่ะ อย่าร้องนะครับโอโอนะครับโอโอนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมใครเชียร์พี่โอโนโมกดไลค์เชียร์น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับกับผมด้วยนะตอนนี้ผมโดนท้ากลาง stream เลย แล้วผมเสียไม่ได้เลยไงคนดูผมก็เยอะไง มาว่ะ มาดิวะ อยู่ไหนครับน้องอยู่ไหนครับออกมาเลยดีกว่าครับน้องออกมาดีกว่า เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
กูมาดูว่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นหนุ่มพันยาก่อนพันยาก่อน
กูมาดูว่ะ
เอ้ยคุณจะมองหน้าตาอย่างนั้นได้ไงอ่ะคุณคุณว่าคิดว่าเก๋าเหรอเด็กป .สี่ จะมาไหวกับโอโนโมเหรอคุณเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า
มาเลยครับ
คุณเอาจริงเลยเหรอ
ก็มาเลยครับ
อุ้ย เฮ้ยมันคมจังวะ แปลกๆอ่ะ
สองเม็ด
คุณเล่นโปรหรือเปล่า
ชิวๆครับ ไม่ไม่โปรครับแค่เปิดโปรนิดหน่อยครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินหน้าเกินตานะอย่างเงี้ย โดนผมเหลี่ยมแน่แหละแค่นั้นแหละเดี๋ยวโดนผมเหลี่ยมแน่แค่นั้นแหละเดี๋ยวคุณโดนผมเหลี่ยมแน่แค่นั้นแหละโดนผมเหลี่ยมแน่แค่นั้นแหละ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับออกมาเลยดีกว่าครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ มาเลยครับแดง มาเลยครับแดง ไหลซ้าย แดง เฮ้ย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  เฮ้ยไหนบอกเฮ้ยไหนบอกเฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ
ไหนบอกไหนบอกเฮ้ย เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมอะเหลี่ยมอะเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมเหรอ มาดิ มาดิหลาน มาดิหลาน มาดิหลาน
ก็มาดูวะ
เฮ้ย เฮ้ย stream อยู่นะเว้ยทำไมไม่ไว้หน้ากันหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยคนดูผมโดนว่ะมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆอันนี้เล่นเองก็เปล่าเนี่ย
นี่เลยครับ
โชว์คนดูหน่อยโชว์คนดูหน่อยโชว์คนดูหน่อย
นี่ครับคุณดู เล่นเองนะครับเนี่ย
โอ้ยชิบหายแล้วมันแปลกๆว่ะ พลาดไม่ได้เลยว่ะ มาว่ะ ไม่ยอมเหมือนกันอะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ออกขวาโดน <laughs> มาดิ พูดมาดิวะ สามสามกันไป วันเวทวัดเชิงกันไปดีกว่าหลาน มาดิ ออกขวาโดนนะออกขวาโดนนะออกขวาโดนนะ โดนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนครับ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 อยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อุ้ย
เอ้ยไหลหลังเฮ้ย ยกขวาดาว ยกขวามา ยกขวามา แดง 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 มาเด คุณก็มาเด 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 มาเดหลาน แดง ดุ้งดิดุ้ง แดง เฮ้ยตัวแตกตัวแตกตัวแตกเฮ้ยตัวแตกตัวแตกของพันยาก่อน โอเคโอเคพันยาก่อน
ไม่ตั้งให้บอกครับมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตั้ง
ผมพันยาอยู่
ไม่ตั้งให้บอกครับ
ได้ วันนี้ผมเอาจริง คุณจะมาร้องไห้เสียใจทีหลัง ได้เล่นเหลี่ยมนะ ได้ มาเด้ ได้แค่สามหัวนั่นแหละครับหัวที่สี่ไม่น่าจะได้หรอกน่าจะอาจจะเป็นแต่ตัว
ไม่เชื่อ
อยู่ไหนครับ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  ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ แดง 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 แดงเฮ้ยตัวแตกตัวแตกตัวแตกพันยาก่อนพันยาก่อน พันยาอยู่นะพันยาอยู่นะ มาเด้ มาเด้ แดง
อุ้ย
First blood.
มีฉีดฟาดนะครับ มาดิวะ แดงครับแดงครับดีขึ้นสังหารนะครับแดงนะครับ แดงนะครับขึ้นสังหารนะครับ
มีแดงสักเม็ดไหมเมื่อกี้
มีครับแดงมีครับ แดงห้าสิบเก้าแล้วครับ
มาดิ แดง เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยผมไม่
นี่ไง
Blood.
โดนได้ไงวะ
นี่ไง มาดิ
โดนได้ไงวะ
งงนี่ มาดิ มาดิครับ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สกอร์ก็ สกอร์ก็ไม่ได้ขาดนะครับ
โอ้ยเจ็ดสีให้ดูครับเจ็ดสีให้ดูเลย
สกอร์ยังไม่ได้ขาดนะครับ
เจ็ดสีให้ดูเลยครับพี่เก็บให้ดูพี่เกมเจ็ดสี
<laughs> สู้ผมได้หรือเปล่า คุณน่ะ
ได้แน่นอนครับ
ก็ตามที่เห็นนะครับสกอร์ผมก็กำลังตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับผมก็อีกแค่สามสกอร์ผมก็ชนะแล้วนะครับผม เอ้ยดุดุไปดุไปดุไป
ดูอะไรครับ
แดง แดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกี่แดงแดงแดงครับแดงแดงเถือกเลย ผมไม่ได้โม้ แดงเถือก แดงเถือกเลย แดงเถือกเลยครับ มาดิวะ
อะไรอ่ะ อีหยังแม่อีหยัง เดี๋ยวแป๊บนึงมีคนโทรมา แป๊บนึงนะพอดูมีคนโทรมาแป๊บนึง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 นะแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะ โอเคบอ
ลุกเข้าไปลุกไปลุกเข้า
ฮัลโหล
ไป แดงเดือด
First blood.
แดงเดือด แดงเดือด
จบยัง
จบแล้วครับ
เอา เอา
อะไรครับ
เอา
อะไรครับ
คุณยิงผมทำไมอ่ะก็บอกว่าคุยคนโทรมา
อะไรครับ คุณไม่ได้ตั้งไอ้บอนี่
ไอ้วออ้อมไปแล้ว
ไม่ได้ตั้งคุณคุณไม่ได้ตั้ง
เอ้า คุณ อย่าบอกว่าคุณมาแกล้งผมกับ
อะไรครับ
คนดูผมเขาดูกลาง stream ตั้งเยอะ อะไรอ่ะเดี๋ยวคุณโดนผมกลับแน่แหละเตรียมตัวเลย
มาก็มาดิครับ มาดิวะ
โอ้ อะไรวะแก้ได้ไหมอ่ะแก้ไหมแก้ไหมโอเคท่านผู้ชมผมขอแก้ได้ไหม
แก้มาแล้วครับผมไปละ
เดี๋ยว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 เอาเอาเอา เอา เอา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  โอ้โห โอ้มันมาแกล้งผมอ่ะคนดูกลางไลฟ์เลย อะไรวะ โดนแกล้งว่ะ แพ้ว่ะคนดูแพ้เจ็ดสี่ได้ยังไงวะ ปวดหัวเลยว่ะเล่นอย่างเงี้ย เสียหน้าเลยดิคลิปเนี้ย โอเคครับท่านผู้ชม ใครอยากให้ผมแกล้งน้องธันวาคืนคอมเมนต์ด้านล่างกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ ผมลง stream แล้วผมไม่อยู่แล้ว อับอายว่ะไปแล้วคนดู bye.